อั้นได้อั้นเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะวันพรุ่งนี้ 21 ตุลาคม 68 ราคาน้ำมันบ้านเราจะปรับลงมาพอสมควรเลยครับ โดยราคาน้ำมันดีเซลจะปรับลงมาถึง 50 สตางค์ต่อลิตร ขณะที่ราคาน้ำมันเบนซินทุกชนิดจะปรับลงมา 30 สตางค์ต่อลิตร สาเหตุเป็นเพราะอะไร MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ 20 ตุลาคม 68 ครับ ภายหลังการประชุมของคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง คุณอรรถพลรัฐมนตรีพลังงานบอกว่าที่ประชุมมีมติในการปรับลดราคาน้ำมันดีเซลลงถึง 50 สตางค์ต่อลิตร ราคาน้ำมันเบนซินลง 30 สตางค์ต่อลิตรครับ สาเหตุเป็นเพราะตอนนี้ราคาน้ำมันดิบตลาดโลกปรับลดลงมาพอสมควรครับ อย่างราคาน้ำมันดิบดูไบเหลืออยู่ประมาณ 61 เหรียญกว่าๆครับ ขณะเดียวกันความต้องการใช้น้ำมันอุปสงค์ก็ปรับลงด้วย ตามเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวลง เพราะฉะนั้นก็เลยมีมติให้ปรับลดเงินนำส่งเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงได้นะครับ และการเดินหน้าปรับลดราคาน้ำมันเบนซินกับดีเซล ก็เป็นไปตามนโยบาย Quick Big Win ของทางรัฐบาลด้วย พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นยังไงบ้างครับ กับต้นทุนราคาน้ำมันปัจจุบัน ท่านมีค่าใช้จ่ายด้านน้ำมันต่อเดือนกี่บาท บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ